ความแฮงของน้ำพายุครับ จนคันแทใหญ่ๆ นี่ขาดครับ ร่องน้ำนี่จนขาดพุ้น ลงไปหาเขา โอ้ย แน่นอน ตามจริงน้ำนี่สิไปทางนี่ ล้นเลยครับ คักแน่ครับ เอามาอีกเด้อเนี่ย พอแล้วเหรอ นี่ มันเป็นทางน้ำพี่น้อง มันล้นเนาะ แว่วับเลย นี่ขึ้นสูงกว่านี้ สุดยอดเลยครับ โอ้ล่ะ ป่าอ้อย เซาะมาแต่พุ้นเหรอครับพี่น้อง เซาะมาแต่พุ้นเลย ทางน้ำ โอ้โห พี่น้องเอ๋ย พี่น้องเอ๋ย นี่ขี้ตมปลวก จะเป็นขี้ตมปลวก เป็นหอดบัวใหม่ เริ่มแล้วจะผีเลยตัวนี้ เซาะมาเลย เซาะปาด แฮงคักเลยน้ำ สุดยอดนะครับ พูดล่ะ บ่ลุงคันนาครับ โอ้โห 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 แฮงคักเลยครับน้ำ พุ้น ไปเบิ่งอีก พุ้น <laughs> แน่นอน แน่นอน เพียเซาะมาแต่พี้เลย แฮงของน้ำ กัดเซาะเลย สุดยอดเลยครับพี่น้องครับ ผู้ใดได้โชคแน่นอน พู้นล่ะ เราเซาะมาแต่พี้เลยครับนี่ เนี่ย ฮูใหญ่ซื่อเลย เราเลยบ่ขาด ล้นเลยเนาะ เซาะมาเรื่อยๆ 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 เขาบ่เป็นหยัง ทางน้ำ โอ้ แฮงคักเด้พี่น้อง <laughs> โอ้ย เริ่มจุดเริ่มต้นเรา จุดเซาะเรา จากพี้เลย 50 เมตรไปเลยครับปุ้น ปุ้นละ ออกเนี่ย เอา แล้วฝนนี่ละ จั่งว่ากัน มาซ่อมมาแซม